ยายโชคดีมาอยู่ที่นี่ฟินแลนด์ ดินแดนที่ธรรมชาติงดงาม สีสันสวยงาม เปลี่ยนไปตามฤดูกาล ฤดูกาล และวันเวลา เก็บเห็ดเข้าป่าอย่างสุขใจ เก็บเบอร์รี่ที่มีสีสันสดใส ตกปลารักในการผจญภัย เข้าป่าเข้าใจ ยายเข้าใจไออุ่น
อุ้ยเป็นดอนเลยพี่น้อง เห็ดเป็นดอนเลย เต็มถุงเต็มตาละพี่น้องเอ้ยกระตาเต็มใส่ถุง มาเด้อเก็บเห็ดน้ำกัน สวัสดีค่ะสวัสดีทักทายค่ะ สวัสดีอย่างเป็นทางการเด้อพี่ๆน้องๆเราก็ต่ออีกค่ะ เต็มไปแล้วถังนึงมาตั้งแต่เช้า เดินวนไปวนมาอยู่สามเขาสามโคกนี่เลยค่ะ เนี่ย มันเป็นดอนๆไปเลยพี่น้อง เห็ดดอกเขากรอบกรอบ อืม ใส่กางเกงสามชั้นเสื้อห้าตัวเด้อพี่น้องเด้อ ขยับยากจักหน่อยก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ จะเก็บได้ช้ากับอะไรอันมันเป็นหนองเป็นหลุมเป็นบ่อ แล้วปะไอ้ซ้ำมาเขาเรียกอุ้ยนี่นะเต็มไปหมดดอกน้อยๆจะขยับขาก็ยากพี่น้องหาหม่องวางขาไม่มี กลัวไปเหยียบเอาดอกเล็กดอกน้อยเขา มาเด้อเก็บเห็ดกระยาย อยู่อ้อมต้นไม้อยู่ คุณตาไม่รู้ไปทางไหนนี่ค่ะ ตอนเก็บกับคุณตาเต็มไปแล้วถังหนึ่งใส่ รถให้คุณตาไปแล้ว นี่ยายมาเก็บอีกยายอ้อมโคกคนเดียว หมดแล้วนี่ โอ้ยลุกไม่ขึ้นแล้วพี่น้องเอ๋ย มาโจมนะ วันนั้นเหนื่อยหลายกลับไปพี่น้องเอ้ย ไปซ้ำซุปกินแซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย แซ่บอีหลีอีหลอเด้ อัน ถังน้อยกระต้าน้อยเต็มไปแล้วกระต้าหนึ่งพี่น้อง มันล้นอันนี้มันล้นกระต้าก็เลยใส่ถุง มาเด้อไปต่อน้ำกันพี่น้อง มันล้นกระต้า ก็เลยเอาถุงใส่ยังกันนี่นี่แหละชีวิตเมียฝรั่งดูซะพี่น้อง ยายเดินมาอีกป่าหนึ่งพี่น้องป่านี่แหละที่ว่ายายสนมาครั้งแรกเลยที่ว่า เรียนรู้หัดเก็บเห็ดจะเป็นป่านี่ ป่านี่จะเป็นป่า เริ่มต้นที่ว่ายายสน เรียนรู้หัดเก็บเห็ดเด้อพี่น้อง ดูฟ้าเป็นน้ำเลย เขาก็ลกแตกหูแตกตามากเลย ป่าที่ว่าเรียนรู้หัดเก็บเห็ดรอบแรกเลย ไม่รู้ได้ว่าเป็นเห็ดอะไรดอกเล็กๆแบบนี้ครั้งแรกในชีวิต คุณตาก็อาพามา เห็นเห็ดดอกเล็กๆเอ้ามันเป็นดอกแบบนี้นี่วะอุ้ยมีอยู่พี่น้องก็ยังเหลือให้เก็บอยู่นู่น เมื่อเช้าก็เห็นมีรถคันนึงแล้วนู่นเยอะอยู่พี่น้องนู่นนู่นนู่นไปทางนู่นอีกก็หลายอยู่ แต่เอาดอกใหญ่ตรงนี้ก่อน ดอกใหญ่ตรงนี้ก่อนพี่น้อง เห็นไหมที่ว่ายายสนถ่ายถ่ายทำผ่านๆมาหลายๆคลิปพี่น้องได้เข้าไปดูว่า ดอกเล็กเขาเยอะมาก เก็บได้อีกนานพี่น้อง เดี๋ยว งวกไปเอาทางนี้ก่อนเด้อ คุณตาลงไปเก็บเบอร์รี่อยู่ตรงไหนไม่รู้นี่ บอกว่าฉันเดินไปเดินมาฉันเห็นไอ้พวกเบอร์รี่ฉันก็อดไม่ได้ ดู <laughs> ขาเขาคดเขางอพี่น้อง เขาขุดอยู่ เมื่อเช้าก็มีรถคันหนึ่งมาจอดพวกยายก็เลยขับรถผ่านไปพี่น้อง หลายดอกอยู่นู้น เดี๋ยวไปเอาก่อน ดอกใหญ่ก็มีดอกน้อยก็มี พอดีแหละคุณตาไม่รีบ อุ๊ย ฮักโคโลอากาศเขาเย็นเขาหนาว อุ้ยก้อนนี้อย่างใหญ่เลยพี่น้องจ๊ะ นู่นอีกดอกนึง ดอกนี้เบอเรอเบราเลย อืมดู อย่างนี้นะ ลาบอร่อยซุปอร่อย แกงก็อร่อยมันเข้าน้ำเข้าเนื้อพี่น้อง ไอ้ตรงช่วงเนี้ย มันจะ ดูดซึมเอา เครื่องปรุงของเรานะโอ้ยสุดยอดเลยเด้ เขาเยอะมากแต่เขายังเล็กอยู่ มาเด้อพี่น้องเอ้ย คลิปนี้เชิงล่าเสียง <laughs> เสียงหายพี่น้องเสียงหาย ล่ากับเป็นเนาะคนเฒ่านี่เออ เดินนานแล้วเรานู้นพี่น้องเอ้ย หลายคัก แต่มันเอาไม่ได้มันน้อยอยู่ อีกจักอาทิตย์สองอาทิตย์นี่ไป พายเซแหละไปป่าไหนกระดอกยังกันนี่เต็มไปหมด นะน้อยๆซะแยะ แต่ว่าโอ้โหแมงกินพี่น้องเอ้ย เต็มไปหมด อยู่ในตะลุกอ้อมขางอ้อมเอวเลยพี่น้อง จะจะไปทางไหนดีทีนี้ งวกซ้ายงวกขวาอย่าเวียนหนาเด้อ ไม่ใช่ดูคลิปยายสน จบไปซื้อยาแก้เมารถมากินเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> บอกยายฉันเมาคลิปแก่ว่างี้เด้อพี่น้องเด้อพิมพ์มาเด้อ คุณน่ะ อุ้ย พิมพ์คอมเมนต์มาคุยกันได้เด้อพี่น้อง ถึงจะตอบช้าแต่ก็ตอบทุกคลิปทุกคอมเมนต์จ้ะ อุ๊ยอุ๊ยกำไม่หมด มันเป็นแต่ลูกยายพออยากยาก มันเป็นหลืบนะหลืบหินยังกันนี่นะ อย่าตกขาเข็ดขาแพงเลยพี่น้อง ปะถ้าฝนดีๆพี่น้องเอ้ยป่านี่ดงนี่ก็ ไม่ให้น้อยนาป่าอื่นคือกันเด้พี่น้อง อันอันนี้ขนาดอันฝนเขาไม่ดีนะนี่นะ แรงนานเกินยายก็นึกว่าแต่จะไม่ขึ้นจะไม่งอก เขาก็ยังขึ้นมาให้เก็บอยู่นะพี่น้องเอ้ย อุ้ยอันนี้มัน ถอนได้แต่ยังกันนี่ งามอยู่จ้ะ นี่อีกดอกหนึ่ง จะหันไปเอานู่นพี่น้อง นู่นอีกช่อหนึ่ง เอาตะกร้าใส่ถุงแล้วตะกร้ามันล้นพี่น้อง ใส่ถุงไว้มันยังไม่ล้น ยิ่งหิวไปข้างหน้านักไปหน้าเรื่อยพี่น้องเอ้ย อืม ดอกนี่ขอโชว์จักนิดเถอะพี่น้องเอ้ย งามอยู่นี่ ขาเหลืองกล่ำเลยพี่น้อง นึกว่าแต่จะไม่มีพี่น้องเอ้ยมาเช้านี่ เห็นรถคันนึงมาจอดก็เลยขับตะเลิด ถ้าไม่รู้ที่จริงๆก็เดินอยู่นั่นเลยพี่น้องเอ้ย เดินหา อันนี้ยังว่ารู้ที่แล้วก็ดิ่งดิ่งมาเอาเลย มันเป็นหลุมเป็นบ่อเด้อยายอันงวกยากหน่อยหนึ่งพี่น้อง นู่นอีก เอาที่ขยับไปไงล่ะ ไม่ใช่อะไรดอกถ้าขยับนั่นก็จะ เร็วๆก็ กล้องก็จะสายสองอัน จะไปเหยียบเอาต้นน้อยเขาพี่น้อง ต้นน้อยเขาหลายหลายดอกน้อยเขาหลาย หยองเอา ไม่พ้นพักหนากล้องเนาะพี่น้องเนาะ ดูเห็ดเหลืองลอยเขาเน่าเต็มอุ้ยลอยเขาต้นใหญ่มากพี่น้อง อืม เอาไม่ได้เอาได้แต่ดอกเอานี่ได้นี่ นี่อีกดอกหนึ่ง หาอยู่ลึกลับนะพี่น้องเนาะ ดูสภาพป่าดึกแล้วเนาะ อย่าดูแต่ดอกเห็ดหลายเดี๋ยวจะเวียนหนาเนาะพี่น้องแต่ยายยังเวียนหนาแล้วเนี่ย ดู ไม่เสียเที่ยวแวะพี่น้อง เดี๋ยวอันนี้ปิดกล้องค่อยเก็บเอาอันดอกเดียวดอกเดียวนี่ เอาต้องเป็นปุ่มหนึ่งก่อนเนาะพี่น้องเนาะ นู่นนะยังมากพี่น้อง นู่นอีกนี่เต็มไปหมดอยู่ตรงนั้น เอาตรงนี้ก่อน ถอนถอนกองไว้ก่อนพี่น้อง ยังค่อยมาเก็บเอา ปิดกล้องก็ค่อยถอนเอ้ยค่อยตัดขาเขา อือหือ ขาสั่นๆเตี้ยๆป้อมๆพี่น้องเอ้ย นะ <laughs> พันเตี้ยพี่น้อง ไม่ใช่ดอกดินมันแน่นดีที่เขายังเกิดให้เองอยู่เนาะพี่น้องเนาะ อันเฮ็ดไอ้ ที่ว่าคู่แฝดเขานั่นน่ะพี่น้องมันก็เกิดฤดูเดียวกันนี่เด้ เราบางทีงอกแซมอันกอเดียวกันก็มี ระวังยากยากเด้เวลาไปทำคือกัน เวลาไปเลือกน่ะยายต้องเลือกให้ละเอียดสุดเลยเด้ นี่แหละถึง คุณตาบอกว่าอันกฎหมายเขาควบคุมมานานแล้วเขาไม่ให้ ขายต้องมีคนไหนขายเฮ็ดคนนั้นต้องมีบัตรที่ว่าไปเรียนรู้ ไปเข้าโรงเรียนน่ะ อุ้ยยายจะไปทางไหนต่อล่ะพี่น้องมันคือหลายแท้ ยายหันไม่ถูก ขาเขาสั่นๆแต่ว่าเขาหลาย มันเดินยากก็มันจะเหยียบดอกเฮ็ดดอกน้อย ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อกล้อง อืม เขาต้องมีไอ้หนังสือ รับรองที่ว่าใบ ที่ว่าเองเรียนพี่น้อง ถ้าไม่นั่นเขาไม่ให้ขายคุณตาบอกเขามีกฎหมายมาตั้งนานแล้วแหละแต่ว่าเขาไม่เข้มงวดเฉยๆอุ๊ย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 อู้นะ ถ้าเห็นดอกดำๆแบบนี้ยายจะไม่เอาเด้อพี่ๆน้องๆเดี๋ยวจะหาว่ายายเก็บเห็ดไม่เกลี้ยงถ้าเอาไปก็มันกินไม่ได้ เอาไปใบมันช้ำแล้วค่ะคือว่ามันช้ำ มันไม่สมบูรณ์ มือยายยิบอย่างกันเนี่ยดึงออกมาอย่างกันนี่มันก็เป็นเมือกเด้พี่น้อง เอาดอกนู่นก่อน นู่นในตะลุกมันเต็มไปเลยพี่น้องเอ๋ย ดอกไหนเขาที่ว่ายายไม่เอาอ่ะจะมองเห็นว่าอู้ยายเก็บเห็ดไม่เกลี้ยงอย่าว่าเด้อพี่น้องเด้อ อุ้ยงามเออ เพราะว่าเขาไอ้ ต้นเขาลื่นแพลดเลยเด้เขาเป็นเมือกแล้ว เขาเสียน่ะมันก็ออกดำๆ เห็ดก็อยู่ในถุงแล้วพี่น้อง เดี๋ยวเก็บไปกอง เก็บไปรวมกันก่อน สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ดูสภาพยาย นี่แหละยายถึงไม่ให้เห็นหน้ายายพี่น้อง <laughs> ดูเอาซะเมียฝรั่งพี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้ยเสื้อยายห้าตัว อันนี้กระเป๋าน้ำ <laughs> กางเกงสามตัวพี่น้อง อ้าวมีดอยู่ดอนไหนแล้วเนาะ อันเฮ็ดเต็มกระตา เอาใส่ถุงไว้กระเดือกจะไม่ไหวแล้วพี่น้องเอ้ย สภาพซะนี่แหละถึงไม่ให้เห็น อือดูซะงามมันไรพี่น้องเอ้ยเสื้อห้าตัวจริงๆอันนี้ วันนี้ใส่เสื้อกันฝนมาก็เลยใส่สะท้อนแสงผัวเขาจะมองไม่เห็น นี่เถอะค่ะ เป็นไรมาเขาก็จะได้หาง่าย พวกล่าสัตว์เขาก็จะได้เห็น โอเคเด้อค่ะเด้อ ยังไงคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> หิวข้าวกินเผื่อดึงเด้อ <laughs> หิวข้าวอยู่เด้นี่นะ <laughs> ออกมาดูป่ากะแลเมื่อฝนตกฝนละลืม <laughs> หนาวถามว่าหนาวทำไมถึงมา หนาวก็มาพี่น้อง เพราะว่ามันจะหนาวไปกว่านี้อีกหนาวหนาวกว่านี้ติดลบพวกยายก็ออกมาในช่วงนั่นเด้อในช่วงที่ว่าคริสต์มาสนะยายมาหาเอาพวกนี่แหละ อย่างธรรมชาติอันไหนที่ว่าไปทำพวงคริสต์มาสขายได้ยายก็เอาไปทำถึงบอกว่าหนาวก็ต้องมา เราอยู่กับเขาให้ได้ก็ความหนาวพี่น้องจ๋าค่ะคลิปนี้มันก็จะยาวฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยเด้อค่ะพี่ๆน้องๆค่ะกราบขอบคุณมากๆทุกรักทุกไลค์ทุกเลิฟทุกกำลังใจค่ะที่มีมาให้สำหรับยายสนเสมอมากราบขอบคุณมากๆค่ะดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะเฮ้ยปากีตกเสียตะกร้าเต็มตะกร้าล้นเลยใส่ถุงพี่น้อง <laughs> ถังนึงอยู่ในรถกระทุนตานุ่น <laughs> เจอกันใหม่เด้อจ้าเด้อ ไปแล้ว เมียฝรั่งดูสภาพซะ